สวัสดีครับ ช่องซุปเปอร์ทัศน์และช่องส่องพระดัง ขอแนะนำพระนาคปรก หรือเขาเรียกว่าปรกมะขาม ที่จริงก็เป็นพระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อันนี้เป็นปรกมะขามรุ่นแรกของหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะ ซึ่งจัดสร้างในปี 2543 เนี่ย จะเป็นเม็ดเล็ก ๆ อย่างเงี้ย จะมียันต์แล้วก็เขียนคำว่าพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ อันนี้ถ้าท่านเจอที่ไหนก็เช่าไว้ได้นะครับ ปี 2543 เป็นปรกมะขามเม็ดเล็กมากนะครับ แต่ว่ามีคุณค่าเพราะว่าเป็นพระนาคปรกที่จัดสร้างรุ่นแรกของวัดห้วยเงาะ พบเจอที่ไหนก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็เริ่มที่จะขยับในคนที่สะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่เขียว ซึ่งเป็นการสร้างครั้งแรกเมื่อปี 2543 เนี่ย ซึ่งลองหาดูนะครับ ถ้าพบเจอที่ไหนตามสนามพระหรือตามศูนย์พระหรือว่าเว็บไซต์หรือ Facebook นะครับ ท่านก็เช่าไว้ได้นะครับ เนี่ยเช่าไว้ได้ แต่ก่อนนี่เขาเช่าหากันตอนนั้นประมาณ 600 นะครับ ราคาขึ้นไป 600 แต่ปัจจุบันบางครั้งก็คนที่ไม่รู้ก็อาจจะปล่อยอยู่ 250 ถึง 300 400 แล้วแต่ความสวย เพราะว่าบางทีแต่ละองค์เนี่ยไม่สวยก็ราคาก็จะลงมาหน่อย ราคาย่อมเยาหน่อยเนี่ย อันนี้ซีลไว้อย่างดี เขาเรียกว่าไม่ลอกไม่ดำแล้วก็หน้าไม่สึกนะครับเนี่ยท่านสามารถดูเป็นตัวอย่างได้ก็เม็ดเล็กมากนะครับเนี่ยแต่ถือเป็นรุ่นแรกของดีของดีที่มาแนะนำกันวันนี้ครับ ครับอย่าลืม <coughs> กดติดตามช่องซุปเปอร์ทัศน์หรือช่องส่องพระดังด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ